ไอ้ต้าถ้ามันกินหอยอะคือมันเสียเลยนะวันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
แต่เดี๋ยวพักก่อน
คิดถึงฉัน <coughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดมันทำให้เหนียวคอ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ไม่มีใครให้ทะเลาะ มึงหันหน้ามึงอยู่ใช่ไหม
อ้าวกูดิ อยู่กับครีมครับกินอาหารทะเลกันอยู่ครับ
คือนี่น้ำจิ้มอ๋อนี่
ไปจี้ไฟที่จมูกดีไหมทุกคน เอาเม็ดนี้กับวันนี้ออกดีไหม
อย่า มันคือ
อย่าเลย
ไฝเสน่ห์
มันเสน่ห์ป่ะทุกคนไฟจมูก มันเบี้ยวอ่ะเราย้ายไฟมาตรงกลางได้ไหม เสียงครีมครับ เสียงครีมเพราะมากไงปอนบอก
มัน
จินปอดครีมปอดเดี๋ยวจะเป็นครีมปอดมากกว่า
พอเราจะได้ออกกำลังกายเมื่อไหร่วะ เรากำลังจะลดน้ำหนักแล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย
ร้องเพลงให้ฟังไหมทุกคน ร้องเพลงอะไรดี
ปะการัง
อะ
เอ้ยไม่ใช่นักดำน้ำปะการัง
ยังประดาน้ำเมื่อมีคนขอ
นักประดาน้ำ
มีคนเพิ่งขอในนี้ด้วย สวัสดีทุกคนนะครับ บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันคงเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆก่อน นั่นไง ปากกรังสีสัน สดใสจนลืม เรื่องราวต่างๆและทำให้ รักทะเลเวลามีเธอด้วย สวยสักเกินกว่า เป็นยายได้แล้ว เธอคนดีจะได้รู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปะดาดา ปาปะดาดิดาดาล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 าฉันจะพาเธอไปอ่ะช่วยดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป ลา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 ฉันจะพาเธอไปอ่ะช่วยดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป yeah
เกลียดคำว่ามีแย่
หล่อขึ้นโหดมีคนบอกว่าหล่อขึ้นวายคิม
มันแน่อยู่แล้วเพื่อนกูอะ
ทำไมหน้าผากกูสูงจัง น้ำหนัก71แล้วทุกคน
หนักกว่ากูอีก
ก็คือมึงเท่าไหร่70 สวัสดีครับคุณแม่ ชื่อเป็นแม่กูจริงๆอะคุณป๋องอะ <laughs> ไม่ใช่เป็นแม่แบบภาษากระเทยอ้าวสวัสดีคุณพ่อที่เป็นคุณตะจริงๆอะ สวัสดีคุณตะและคุณป๋องด้วยนะครับ มึงขำไปแล้วละสายสวัสดีคุณป๋องครับ
อย่าแซวว่า
อย่าเซลแม่ แฟนผมหาย แฟนผมหายหน่อยครับพี่บ่าว เพลงเหรอแฟนผมหายแล้วไงวะ ไอ้คิมมาโทรศัพท์มาเปิดเพลงนี้หน่อยดิ
เดี๋ยวเอาคอมให้
แต่มันชื่อเพลงว่าลิ้นพ่นไฟอ่ะ ฉีดโบดีไหมน้ำผักย่น
มึงทำ มึง react กับหน้าเอ้าแบตหมด เอาโทรศัพท์ก็ได้
ไปฉีดแฟตไหมทุกคน ฉีดโบฉีดแฟตดีกว่า หาสปอนเซอร์คลินิกทำหน้าฟรีให้หน่อยครับ
ชื่ออะไรนะ
ลิ้นพ่นไฟ
ลิ้นพ่นไฟ
ใช่
ลิ้นติดไฟมั้ง
ลิ้นติดไฟลิ้นติดไฟ ลิ้นติดไฟไหมเธอเนี่ยมาชัดมาลิ้นติดไฟไหมเธอ
ไข่หอยและยังไม่ไข่มียานับตอม พี่ครับที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมใช่ทำไมจ้างผมได้ไหมจ้างคือผม งานทำน้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดผมทำได้เหรอโอเค
ยายมีเลี้ยงหมี
หอยสนังลีไข่หอยและยังใช่ไหม
เอาครับ
ใช่ทำไมจ้างผมได้ไหมจ้างคือผมไม่มีงานทำพี่น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดผมทำได้เหรอโอเค
ยายมีหมอยยายหมอยยายหมอยยายแล้วแต่
หอยสนังลีไข่หอยและยังไม่ไข่มีงานนับมีแก้
หมอมีแล้วโอ้ยมึงมาแม่งมา
แต่ว่ากันใช้ต้องหมอชิดน้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้อง
ตอนแรกกูรับตอนแรกกูรับแล้ว ยายมอยเลี้ยงหมีและยายมีเลี้ยงหอยสุนังลีขายหอยและนางมอยขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดแต่การแพทย์หมอชิดแก้ฟิตแก้หีเอาหมูหนีไม่หีหมู
เฮ้ย
เอ้ยคิดมันน้องยากอ่ะ
ก็ไม่ต้องร้อง
พูดรัว พี่ครับที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมใช่ทำไมจ้างผมได้ไหมจ้างคือผมไม่มีงานทำพี่น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดผมทำได้เหรอโอเค
ยายมอยเลี้ยงหมีมีเลี้ยงหอยสุนัขลีขายหอยสุนัขมอยขายหมี
หอยสนังลีไข่หอยและยังไม่ไข่มีงานนัดต่อมีแก้
หมอมีแก้ฝีแก้หิดแต่กระแพทย์หมอชิดแก้หิดแก้ฝีเอาหมีมาใส่ในหูหมูเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมีหูหนีเอามาใส่ในหูในหูหมู
แต่ว่ากันใช้ต้องหมอชิดแก้ เอาหมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมีเอาหมีมาใส่ในหูหมีแล้วไปผัด
ปืนแบกหูหนูพลทหารถือปืนแบกปืนโบกตึกตกบึกหมูปึกกุ้งงูต้มนึ่งบกหมึกเลอะมึงมึงหลึกหมดหมูหมึกกุ้งหมูตรงตรงต้มนึ่งกินเหงือกกินเผือกกินวันกินน้ำมันกินน้ำเผือกกินน้ำเหงือกกินวันจ้าฟาดปัดปักยิงตาฟัดปักมีไหม
มีไหม
ตาติตาติต้นตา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 ลองอ่านอองยอยักษ์ลิงลิงรอลิงยักษ์รักรักยักษ์ลิงลอย
ตาตีต้นตาลตาตีใต้ใต้ต้นตาลรอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอย
ขายหวยสำรวยขายนี้สำรวยขายรวยสำรวยขายนี้ชูซีชูชีซูชีชูชีชูชีชอบชีชูชีชูชี
ชูสีชายลายหิบยกหีบนี่หีบมากมีหีบนี่นี่
เงียบมียบมีเงียบมีเงียบมีเงียบมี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 มาเงียบมียิ้มยิ้ม
กันมากมายเห็นหีบลอยหายเห็นหีบหีบหีบมาหาหมูเห็นหูมาหูมานาหูมีหูมีเห็น
ทำมาหูมูน้ำมูน้ำน้ำเงียบมีเงียบ
เห็นหมูหันหูนี่หันนี่เห็นมาหาหมูเห็น
มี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 ดีหาย
ประมาณนี้พี่เช็ดโด
เช็ดโด คนงงมึงร้องอะไรของมึงวะ มาร้องเพลงนี้ฟังดีกว่าก่อนจะจากกันไปนะครับ พ่อแบงค์ชัดไม่ติดหรือเปล่า
เปิดยังอ่ะ หมดเลยเหรอ
มึงขอให้กูหน่อย
ฮะ
ขอไลค์ให้กูหน่อย
เออ
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย ฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม แต่มองให้ลึกลงไปที่หัวใจ ฉันซ่อนความจริงที่มีตลอดมา ในรอยยิ้มที่มีรอยแผล แผลที่ใครไม่เคยได้เห็น ยิ้มมีคนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูมันเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไหว ยิ้มให้เธอก่อน ปล่อยฉันให้ร้องในใจ พรุ่งนี้จะผ่านพ้นไปไม่ช้ามันก็หาย พรุ่งนี้จะเจอวันที่รอยยิ้มมีความหมาย ยิ้มมีคนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูมันเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม โอ้โห เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไหว ยิ้มให้เธอก่อน ปล่อยฉันให้ร้อง อันนี้
ไม่อยู่น้ำแหละ
แบบ หลบเสียงหลบเสียงได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะ
ได้อยู่
ทุกคนแบบขำแตกกันแล้วกูว่าขำกูตั้งใจมิกตั้งใจให้มันขำเลย
แม่
ไม่มันเดี๋ยวมันเศร้าเกิน มึงร้องเพลงสักกูเพลงที่แบบมันร้องกันไปได้ง่ายๆเพลงอะไรวะ
ใครร้องยังไง
มึงกับกู
ไม่ได้กูร้องไม่ได้
ขนลุกพี่เจมบอกขนลุกขนลุกดีแย่
พี่เจมว่างเหมือนกันนะเนาะ
<coughs> เสียง
นั่งดูอยู่อะ
ขนลุกดีเสียงกูตกล่องขนาดนั้นไม่แก
เอาเพลงอะไรเนาะ
ต้องโทษดาวอ่ะ เอาเพลงแบบ เอาเพลงต้องโทษดาวอ่ะ
เอ้าก็มึงพูดอะ
แล้วเพลงอื่นดี
เพลงอะไร เดี๋ยวกูดู playlist เพลงที่กูชอบฟัง
ขนลุกเลย
ช่วงนี้กูติดเพลงกว่านอนจับมือครั้งแรกว่ะเคยฟังไหม เคยดิ
เคยฟัง อยากฟังครีมร้อง กิน <coughs> รีซอ
ลองดิ
ไม่ได้ คำพูดที่ดูรุนแรงแต่ ความเจ็บปวดเอาไว้ รอดิ
กูเพี้ยนอะไม่อยากแบบ
<coughs> เสียงคอนมาก มันไม่ใช่แค่อยากให้เธอได้เก็บไปตรองอีกครั้งถ้าหากวันนี้เรายังมีกันและกันฉันว่าเราคงมีความสุขโอสวรรค์ กว่าจะได้รัก กันในวันนี้กว่าจะได้ นอนจับมือกันครั้งแรก กว่าจะได้พบกับคนคนหนึ่งฉันว่าแปลก อย่าปล่อยให้เราต้องแยกกันไป ด้วยความไม่เข้าใจและอารมณ์
และอารมณ์เหรอ เนี่ยสายที่มันจะได้พังเพราะอะไร
กีดกันกีดกันกีดกันมึง
กีดกันด้วยเพนกว่า
ปังอยู่ได้อยู่ได้
ทำ
เอ้ากู search กีดกันออกกดดัน
กีดกันด้วยเพน
แค่ผมหายไม่เคยฟังอ่ะทุกคนขอโทษด้วยนะครับ
หมายถึงเขามาตามหาแฟนในนี้ <laughs> กูล้อเล่น
อ๋อ ความรักถูกไหมวะ รู้จัก ติดในใจชั่วกาล <coughs> มา ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่เราราน เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามานานนาน วะ
แต่แปลก
ล้างปลายทางไม่เป็นดังใจ ถ้าจะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีด ที่รอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมแพ้แพ้ ใช่ไหม ใช่ไหม กูร้องนำคาราโอเกะมึง
ๆกูว่าทำไมเป็นจังหวะแปลกๆว่ามันแบบเสียงมันแปลกๆเหมือนจริงๆเลยวันนี้ช่วงนี้มันจริงๆมันรู้เป็นไรมันพูดเหน่อมากมึง
ถึงเหรอ
present งานอะมันเหน่อไปหมดเลยอะ หรือว่าติดกูอะไม่นะกูก็
ติดมึงแหละเวนเนอร์ชิบหาย
เหน่อแบบเพี้ยนอะ
วอลแวร์เหรอ
ฮะ
เขาขอเพลงวอลแวร์ <coughs> ลองพร้อมเพลงแล้วกัน ลองไม่ค่อยเป็นเพลงนี้
ตัวแบบอะไรไงวะ
เพลงนี้เพลงเดียวแล้วนะจะไปแล้วนะโอเคปะ
ถามใคร
เรื่องนะเธอนะแค่รอยยิ้มหวานๆแค่นั้นแต่แค่นั้นเอ้ย หวั่นไหวมันไม่ง่าย <coughs> คอเหนียวมากมึง เธอเท่านั้น ง่ายๆฉันนะชายทั่วทั่วไป ใจให้เธอ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมางอแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาวอแวไม่ต้องเลย ถ้าเธอคิดว่าจะชนะคือคำหวานๆคำเดียวเท่านั้นคำคำนี้ไม่ใช่กับใครที่พร้อมจะยอมแพ้คนที่ผิดผิดผิด ให้เธอ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกฉันไม่บอกเธอว่ารักไม่บอก ต้องมางอแง เธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันไม่บอกเธอไม่ต้องมาวอ แวไม่ต้องเลย ใจได้สักเท่าไร ฝืนเมื่อมันจะทนไม่ไหว
ไม่ต้องมาทำตัวน่ารักไกลกว่านี้จะก่อนแล้วนะทำอะไรฉันไม่รัก
ประกัน
ทำไม
ต่อให้ฉันหวั่นไหว
เธอเห็นไหมหน้าโซม
ไว้ฉันก็ไม่บอกฉันไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาวอ
ไงวะ ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกฉันไม่บอกเธอว่ารัก เธอไม่ต้องมาง้อแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาว่า ไม่ต้องเลย อะไร ฉันก็ไม่บอกฉันไม่บอกเธอว่ารัก
ห้องรกอย่าแพนมา
บอกเธอไม่ต้องมาง้อแง ฉันก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาว่า
จ้า
ไม่ต้องเลย